แต่งสุดขนาดนี้ขายทำไม แต่งโหดขนาดนี้ ปล่อยยึดทำไม
อืม
งวดผ่อนเจ็ดพันบาทพี่น้องครับบ่ต้องไปสลอสแลแล้วครับว่า แต่งขนาดนี้แต่งเต็มขนาดนี้ขายทำไม รถเป็นอะไร รถมีปัญหาหรือเปล่า หรือว่ารถโดนยึดมาหรือเปล่าป๊าดพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องไปสลอสแลปานนั้นครับ หรือเรียกง่ายๆว่าบ่ต้องไปยุ่งเรื่องชาวบ้านขนาดนั้นครับ เขาต้องมีปัญหาแหละครับ หรือว่าเขาอาจจะไปเอารถใหม่ก็ได้ เขาได้ขายคันเก่าทิ้งฉะนั้นเขาไม่ต้องไปสนใจหรอกว่ามันเป็นปัญหาอย่างว่าแต่มันดี ว่าแต่มันหล่อว่าแต่มันเทพ ว่ามันแต่งเต็มแต่งสุด มาเบิ่งคันนี้ครับพี่น้องหนาครับกันชนหนาแปลงเป็นยกสูงหนาเป็น สองพันยี่สิบ ปอนด์แก้มคาร์บอนฝาคาร์บอนของแท้นะครับผมล้อเวลของแพงอีกต่างหากประตูเคปล่าของแท้นะครับ งานแท้งานแท้ งานแท้หรือไม่แท้แต่เรียกว่างานพรีเมียมเกรด A อ่าไม่ใช่เกรดไต้หวันนะพวงมาลัยนาบี้คอหักนะปาดไม่สามหมื่นโลไม่น้อยมากรถค่อนข้างที่จะแต่งแต่งแล้วอะไร จอด
อืม
อ่าแล้วก็ดิฟฟี่วัดบูธค่อนข้างจะใช้งานได้นะครับ เพราะว่าไฟมันวิ่งอยู่ทุกตัวอยู่ค่อนข้างใช้งานได้ อันนี้เกียร์โชว์นะ
อ่าโชว์หน่อย
เอาแบบจัดเต็มนะ
อ่า
โอ้โหพังพังโอ้กูกระยานด้วยกันนี่มันแห้งเติบเด้เบาะหนังครับผมเบาะหนังเบาะหน้าเป็นเบาะใบค้ำซีมีปีกด้วยพร้อมบินพร้อมบินโอ้โหไทเทเนียมโอ้แบตเตอรี่อยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ไอไอปีกมันล็อกมาไม่ค่อยดีนั่นน่ะสังเกตนึกถึงตอนไอ้ไอ้เวลาเตียงมันสั่นอ่ะเสียงเดียวกัน
อืม
เออเสียงเดียวกันเลยอ่าแล้วก็นี้ครับ คือเขาออกแบบว่าให้เมียให้ผู้หญิงนั่งแล้วจะนั่งก้มหน้าตลอดพอก้มหน้าตลอดมันก็จะเอามือไปจับใช่ไหม
อ่า
อ่าจับจับนมผู้หญิงไว้เออนี่มันก็เลยออกแบบมาแบบนี้
อ่า
<laughs> นี่มันอยากมันอยากแบบผู้หญิงขึ้นกับก้มหมดหมดทางอ่ะเออ
ออกแบบมาดีด้วยวะ
ออกแบบมาดีมันคิดดีได้แบบเจ้าของรถมันอ่ะเออดูห้องเครื่องห้องเครื่องจัดเต็มครับคันนี้อ๋อห้องเครื่องบลูทูธอ่าเล็กกูลงเล็กกูเลตชุดท่ออินตรงอินเตอร์พัดลมไฟฟ้าหม้อน้ำเนียนๆงวดผ่อนเจ็ดพัน
เออ
หล่อขนาดนี้สุดขนาดนี้พี่น้องครับ ไม่ต้องไปถามหรอกครับเขาขายทำไมเขาอยากขายคือเรื่องของเขานะครับ ว่าแต่เราเอาไปต่อน่ะ เราจะเอาไปแต่งอะไรเพิ่ม คิดอย่างนี้ดีกว่า เราจะไปทำอะไรเพิ่ม เราจะเอาไปใช้ทำอะไรเราคิดต่อเลยครับผม โคตรหล่อโคตรสุดขนาดนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน ปีแรก หลังจากนั้นผ่อนหมื่นเดียว สนใจนะครับ แอดไลน์เสี่ยยะหน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนมาเลย ที่เหลือเสี่ยยะจัดให้ เอาพิมพ์คำว่า
สุดครับเสี่ยยะ
พีทีว่า
จวดครับเสี่ยยะ
อ่าเดี๋ยวเสี่ยสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ให้ ขอให้พี่น้องร่ำขอให้พี่น้องรวย ขอให้พี่น้องถูกหวยเงินล้านทุกผู้ทุกคนนะครับผม แชร์ไปครับไปรุ่น แจ๋ว